ร่วมงานกับแบรนด์ Kiehl's
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอิเวนต์แรกนะครับที่ได้มาเจอผู้คนนะครับ ปกติมันจะเป็นอิเวนต์ออนไลน์
อืม
วันนี้ก็ดีใจมากนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ทาง Kiehl's ให้ผมมาเป็น อ่า ส่วนหนึ่งของงานนี้นะครับ แล้วอยากจะฝาก Kiehl's ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่หาของขวัญนะ
อืม
หรือว่าหาของขวัญให้คนที่คุณรัก คุณพ่อคุณแม่คุณเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ฝาก
อืม
Kiehl's ไว้ด้วยนะครับผมใช่
ส่วนตัวเราต้องดูแลตัวเองแค่ไหนคะในฐานะแบบเป็นผู้ชาย
โอ๊ย ของผมส่วนใหญ่ก็จะใช้แต่พวก skincare อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
อืมอืม
แล้วก็ใช้ Kiehl's ด้วยครับ
อ่า
มีความรักที่สดใส
ครับผม
แล้ววันนี้ก็แล้ววันนี้ก็จะหิ้วคิวกลับไปฝาก
อะไรนะครับ
วันนี้ก็จะหิ้วคิวกลับไปฝาก
คือจริงๆมีใช้อยู่แล้วครับ มีใช้เรื่อยๆครับ เอาไปฝากใครเหรอครับ
<laughs> ไปฝากใครดีอ่ะ
เออ ก็มีอยู่คนเดียวนะคะตอนนี้
<laughs> ใช่ครับ
เออ
เออ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างอีเวนต์แรกที่แบบออกมาเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยครับลูก
เป็นยังไง
ก็ดีใจครับผม ไม่ได้มีภาพนี้นานมากๆแล้ว แต่เสียดายว่าวันนี้ เอ่อ แฟนคลับ แฟนคลับเขาก็เหมือนกับว่างานมันอาจ
จ้ะ
จำกัด
จะเหมือน private นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เขาก็ยังไม่ทราบกันอะไรเงี้ย ถ้า ถ้างานต่อไปอย่างเงี้ยน่าจะพร้อมเจอแฟนคลับแล้วอะไรเงี้ยครับ
มีมาไหมครับ มีมาติดต่อมาเยอะไหม
อะไรนะฮะ
งานเริ่มมาหรือยัง
งานอะตอนนี้แบบ
มันก็มาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นรูปแบบใหม่ หมายความว่าก็คือแบบมีเป็นไลฟ์บ้างหรือว่าอาจจะเป็นแบบมา
อืม
visit ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ
ก็จะเปลี่ยนรูปแบบกันไปอะไรเงี้ยครับ
เออ แต่เราก็พร้อมลุยงานแล้วปีนี้เปิดประเทศก็ไป
พร้อมครับพร้อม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  โอ้โห โอ้โห พี่หยุดมานานขนาดนี้
<laughs> เออ
ต้องพร้อมแล้วแหละฮะ
อ่า
อย่างการเว้นระยะอย่างเงี้ยก็ยังต้องเว้นระยะกับแฟนคลับที่แบบมารวมกันเยอะๆอะไรไหมคะ
ใช่ครับก็ยังยังต้องเว้นระยะอยู่ครับผม ใช่ เพราะว่าเอาจริงๆคือตอนนี้มันก็เหมือนจะดีขึ้นนะทุกอย่าง แต่ว่าเราเองก็ต้อง save ตัวเองด้วย
อืม
อืม
อ่ะพูดถึงความรักนิดนึงมีคนแซวเยอะว่าคลั่งรักเหมือนกันนะเราอ่ะ <laughs> เออ
ค่ะ คลั่งรักคนใหม่เป็นคู่ใหม่ที่คลั่งรักคลั่งใจ
เอ่อ
จริงไหมคะ
จริงครับ จริงครับ
โอ้โห
เฮ้ย
แมนมาก
ไม่
มองกลางมองกลาง
ยอมรับแบบ
เออ ไม่เถียงเลยฮะ
โอ
เพราะว่าเอาจริงๆคือตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะคลั่งรักขนาดนี้
้ เป็นเป็นแบบนี้
แต่ว่าคือบางทีเราไปไปทำงานหรือว่าไปทำอะไรอย่างเงี้ย
กลางลูกมองกลาง
เราก็จะพูดถึงเขาตลอด
อืม
แล้วบางทีภาพที่ออกมาเราก็กลายเป็นแบบ อ้าว
อืม
โห เราพูดถึงเขาตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
โดนแซว
ใช่
ความคลั่งของเรานี่มันขนาดไหนคะก๊อตมันจะต้องแบบจั
เยอะไหมคะ
<laughs>
ดผมมัน moment มีอะไรอะไรอย่างงี้ตลอดเหรอหรือยังไงคะ
แล้วก็ทำให้ดูตัวอย่าง
เอ่อ เอาเป็นว่าเราก็ อะไรนะฮะ
นี่เขาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
จัดผมอะไร
อันนี้
<laughs> อันนี้
อย่างเงี้ย
กระชากหัว
อันนี้ไม่น่าจะใช่จัดผมนะ อันนี้น่าจะจิกหัวมากกว่านะครับ
เออ
ก็ดูแลทั่วไปแหละครับผม เหมือนที่คนรักกันเขาทำกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เพื่อนๆแซวเยอะไหมอะว่าเราคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ล่าสุดได้ค่ะอืม
ก็ก็แซวเยอะนะครับ
เราดูแล
ตอนที่ถ่าย ที่ช่วงที่ถ่ายละครแล้วเราก็เปิดตัวใหม่ๆอะไรเงี้ย เพื่อนพี่ๆในกองหรือว่าคนที่แสดงด้วยกันเขาก็จะแซวว่าแบบโหเดี๋ยวนี้แบบเล่นแต่
อืม
TikTok อยู่แต่ TikTok เลยนะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบไปไหนมาไหนก็จะอยู่กับแต่กับริชชี่ตลอดอะไรเงี้ยครับ
แฟนๆแซวอ่ะแฟนๆแซวว่าไม่ควรมีก๊อตคนเดียวในโลกนะคะ
ฟีลลิ่งมันเป็นอืม
เอาจริงเหรอครับ โอ้โห
เออ
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับคำชมแล้วกันฮะ
<laughs>
ครับควรจะมีใคร
ครับผม
ฟีลลิ่งฟีลลิ่งมันแปลกไหมเพราะว่าเป็น
นะครับ
feeling มันแบบว่าจากเพื่อนมาแล้วจู่ๆมันกลายมาเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ผมว่ามันใช้เวลามากกว่าครับ มัน มันเดินทางกันมานานมากๆอะไรเงี้ย กว่าจะแบบมั่นใจแล้วก็เราก็ ใช้เวลาโอ้โฮคุยกันมาหลายปีอยู่ครับผมจากเพื่อนร่วมงานไง
เออ
อืม
เราเข้าเป็นในฐานะเพื่อนก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เขาเป็นแฟนกี่ปีแล้วครับตอนเนี้ย
จริงๆก็คุยกันมาคบกันมาน่าจะโอ้โฮผมว่าคือไม่ได้นับเลยอะก็คือมันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันก็เป็นปีแหละครับ
อืม
แล้วเวลาเราสวีทเราคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยริชชี่เขาเขาเป็นยังไงบ้างเขาเขินไหมหรือเขายังไงหรือ
อา
<laughs>
เขาห้ามหรือเขายังไง
เออ
ก็ผมว่าก็เป็นทั่วไปนะครับหมายปกติ
เออ
อืม
ทั่วไปเหมือนคนที่ที่รักกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
moment หลาย moment บางอย่างเขาก็รู้สึกเอ่ออาจจะใหม่สำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เขารู้สึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ก็ก็ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ไม่ อย่าง
ครับใช่
ล่าอืม
ก็อตเองเราเป็นแฟนคนแรกของน้องเขาอย่างเงี้ย
ครับผม
มันจะต้องระมัดระวังไหม อย่างเช่น แบบการ moment หรืออะไรต่าง ๆอะไรอย่างเงี้ยลูกเพราะน้องเขาอาจจะ
โอ้โฮแน่นอนครับแน่นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่เขาว่าครับ
แสดงออก
เออ
เออ
คุณแม่เขาก็ติดตามอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เราก็ต้องมีรอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีพอประมาณมีระยะ
เออ
อืม
บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ล่าสุดเราห่วงห่วงน้องถึงขั้นไม่ไม่ให้น้องนั่งแท็กซี่มันยังไงคะก๊อต
ครับ พอดีๆ
เออ
คะเรื่องนี้
คือจริงๆเรื่องราวเนี่ยของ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 ตัว ริชชี่ เองคือมันเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะเจอผมอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตอนแรกเขาก็เล่าให้ฟังแล้วตอนแรกเราก็คิดว่าเออมันคงไม่ได้เป็นอะไรมากแต่พอได้มาถามจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยเออมันมันเป็นเรื่องเรื่องราวที่ค่อนข้างซีเรียสอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
อย่างอย่างผมเองเงี้ยเราเป็นผู้ชายเนาะเราไปไหนมาไหนมันก็ไม่ค่อยต้องระวังตัวอะไรมากมายเท่าไรอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเป็นผู้หญิงบางทีแบบ ยิ่งมาแบบเดินทางคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วไม่ค่อยชินทางในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้แบบตกใจหรือว่ากลัวได้อะไรเงี้ยครับ
อืม น้องเขาเจอเหตุการณ์อะไรครับลูก ที่แบบเล่าให้เราฟัง แล้วเรารู้สึกแบบต้อง
ก็ ก็ที่เขาเหมือนกับว่านั่งแท็กซี่แล้วแท็กซี่พาอ้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราจะเกิดอะไรขึ้นต่อหรือเปล่าหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ๆ อืม
เป็นการระวังตัวไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ๆแต่ถ้าผมเองเนี่ยถ้าแท็กซี่พาหลงเนี่ยเราจะรู้เลยว่าผิดทางแน่นอน
อืม เออ อ
เออ
เปลี่ยนคัน
า
อืมเราก็เลยต้องไปรับไปส่ง
อาใช่
ไปรับไปส่ง
ตลอดใช่ไหม
เราก็เลยรับบทแท็กซี่
ก็ ใช่ครับเป็น Grab เป็น Grab
<laughs> เป็นครับ
ไม่ไม่คิดค่าส่งด้วยครับ
อา เอ
เออ
ก็ก็คือจริงๆก็ถ้าว่างครับถ้าผมว่างจากการทำงานเนี่ยก็ก็จะไปคอยรับส่งเขาอยู่แล้วเพราะว่าบาง location อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างไกล
อ อืม อืม อืม
แล้วส่วนตัวเขาเองเขาไม่ได้ขับรถอยู่แล้วอะไรเงี้ยเวลาบางทีไปทำงานเขาก็จะเอ่อมีบางทีมีพี่สาวไปส่งแต่บางทีไปเองอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันอันตรายเพราะว่า location ต่างๆเงี้ยมันค่อนข้างไกลแล้วก็โอ้โฮบางทีมันข้ามจังหวัด
อืม อืม
บางทีเราก็อาสาไปรับไปส่งแทน
อย่างเวลาจะไปไหนมาไหนนี่คือเราเขาต้องรายงานเราตลอดไหมครับอืม
ไปรับไปส่ง
คือจริงๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เอาจริงๆไลฟ์สไตล์ของเราสองคนมันก็ช่วงนี้นะครับมันก็คล้ายๆกันเพราะว่าคือต่างคนก็ต่างทำงานนึกออกไหมครับเขาเองก็ทำงานหนักมากถ่ายละครถ่ายซีรีส์
อืม
สองสาม เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเราเองก็ถ่ายละครเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ไลฟ์สไตล์มันไม่ต่างกันมากก็คือไม่ทำงานก็พักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ใช่
ต้องตามไปดูแลในกองถ่ายด้วยไหมคะ
อุ๊ยไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้นใช่เขาก็มีคนดูแลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม มีต้องคอยเช็ก จี พี เอส ต้องผูกอะไรกันไว้เผื่อแบบ
โอ้โฮ
เออ น้องอยู่ตรงไหนจะได้หาถูกอะไรงี้ไหม
เออ
โอ๊ยไม่ขนาดนั้นเราจะเน้นเป็นถามมากกว่าว่าอยู่ไหนแล้วถ่ายถึงไหนแล้วกลับได้ไหมวันนี้มีรถมารับใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับทั่วไปทั่วไปครับใช่
คะ? เออ อะฮะ
อ๋อพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องรอยสักหน่อยได้ไหมเขา
อะ ลบรอยสักล่าสุด
ครับผม
บอกว่าริชชี่สั่งให้ลบอันนี้จริงไหมครับ
โอ๊ย อ๋อจริงจริงๆจริงๆก็จริงๆไม่ได้ไม่ได้มาจากเขาหรอกครับจริงๆตัวผมเองอะตอนแรกเราลบมาแล้วครึ่งหนึ่ง
อืม
ใช่ตรงแขน
แล้วคือตอนแรกอะเราลองดูก่อนว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงเทคโนโลยีมันมันประมาณไหนเราอยากรู้อยากลองก่อนแล้วพอเราลบแล้วครับฝั่งหนึ่งเงี้ยมันเฮ้ยมันเห็นผลคือมันเกลี้ยงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เแล้วทีเนี้ยพอไปทำงานไปถ่ายละครอย่างเงี้ยครับบางทีมันมีซีนที่ต้องถอดเสื้อ
อ๋อ
แล้วเราก็รู้สึกว่าการกลบรอยสักเพื่อเข้าซีนเนี่ยมัน take time มาก
อืม
เราสงสารช่าง
อืม
เมกอัป
เสื้อ
เมกอัป
สงสารกองสงสารตัวเองด้วย
<chuckles>
ที่แบบนั่งให้กลบอะไรอย่างเงี้ยครับสงสาร makeup ก็เลยตัดสินใจว่าลบอีกข้างเลยดีกว่า
อืม
ทั้งหมดเลยใช่ทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมัน มันเจ็บกว่าตอนสักไหมคะก๊อต?
โอ้โฮเจ็บเจ็บมากครับเจ็บมากเจ็บมากแต่ผมว่า
อืม
มันต่างกันมันต่างกันใช่ครับ
แล้วก็ได้ถามน้องไหมว่าตัวน้องเขาชอบแบบไหนแบบว่ามีรอยสักหรืออะไรอย่างงี้
คือจริงๆเขาบอกว่าเขาชอบคนที่มีรอยสักนะแต่ว่าเอ่อผมเองรอยสักเนี่ยเอาจริงๆมันก็เราสักตั้งแต่เด็กๆเนาะมันก็เลือนรางแล้วมันมันเขาเรียกว่าอะไรอะมันมันเหมือนกับว่าตอนนั้นเราเราสักตอนเด็กๆแล้วตอนนั้นเราผอมๆแห้งๆอะไรเงี้ยพอโตๆมาเริ่มเริ่มเล่นฟิตเนสหรืออะไรเงี้ยครับ
เออ อืม
มันรอยสักมันก็เริ่มแตกเริ่มเหมือนไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขยายอ๋อ
ก็เลยตัดสินใจลบดีกว่าใช่แล้วเขาก็แต่เขาก็บอกว่าก็แล้วแต่เรามันก็ได้หมดอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยคือแต่ก็แค่มองด้วยว่าอนาคตว่าถ้ายังจะทำงานตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยรอยสักมันก็อาจจะเป็นปัญหาในการทำงานหมายถึงว่าเรื่องของเอ่อการลบการกลบหรืออะไรเงี้ยครับพี่ใช่
อืม อืม เออ อืม แต่ แต่หลังจากนี้ก็คือแบบไม่ได้คิดจะสักอะไรแล้วใช่ไหมคะก๊อต
เรื่อง น้องเปลี่ยนผู้จัดการ
หรือว่า
จริงๆจริงๆก็อยากนะครับจริงๆเป็นคนชอบ
หลายๆ
อืม
แต่ว่าพอลบขนาดนี้แล้วอะให้ไป
แอบเขาเล่น
อืม
สักอีกก็เหนื่อยแล้วครับเจ็บด้วย
เออ ก็พอแล้วเนาะ
ใช่ครับ พอแล้วดีกว่าครับ
อันนี้สักเกลี้ยงหมดแล้ว เกลี้ยงยัง?
กำลังกำลังอยู่ในขั้นตอนการลบอยู่ครับใช่
เออขออนุญาตเรื่องหนึ่งครับเรื่องที่น้องเปลี่ยนผู้จัดการหลายคนงงว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ครับผม อ๋อก็จริงๆผมว่ามันมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับผมใช่มันผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องด้วยของการทำงานหรือนู่นนี่นั่นผมว่าทุกคนหรือว่าการทำงานตรงเนี้ยครับเรามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับใช่ก็คงไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องปัญหาหรอกครับใช่
อืม อืม
ครับแล้วมันทำให้การทำงานคู่ของเราสะดุดไหมอะเพราะว่าหลายๆคนแบบว่าเพราะว่าเราเริ่มต้นมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยกับผู้จัดการคนเดียวกัน
จริง อ๋อจริงๆ จริงๆมันมันไม่ได้มีผลขนาดนั้นหรอกครับผมใช่เพราะว่าเอาจริงๆอย่างอย่างบางงานหรืออะไรเงี้ยเราก็ยังทำงานด้วยกันอยู่เพราะว่าเรานึกออกไหมครับเราก็คุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรงี้ถูกไหมครับเรื่องของงานก็อาจจะเป็นเรื่องของคิวหรือว่าเรื่องของ
อืม
condition ต่างๆที่มันเอ่อมันต่างกันก็อาจจะไม่ได้ทำด้วยกันแต่ส่วนใหญ่เราก็ยังทำงานด้วยกันอยู่ได้ครับผมมันมันหมายถึงว่ายังร่วมงานกันได้อยู่ปกติอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
อืม อืม ก็คือ ก็แยกออกมาด้วยดี
ใช่ครับด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ครับ
อืม โอเคนะ
ครับ
โอเค ขอบคุณครับลูก
ได้ครับ